รู้จัก พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตแล้วนะครับ ก็คือ an เท่ากับ a1 คูณ r กำลัง n ลบ1แบบนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเรามีลำดับเรขาคณิต 1 3 9 27 นี้ อยากทราบว่าพจน์ทั่วไปคืออะไร เราก็เอาค่าของลำดับนี้นะครับ แทนเข้าไปในรูปทั่วไปนี้นะครับ เราทราบว่า an เนี่ยเท่ากับ a1 คูณ r กำลัง n ลบ1ในที่นี้ a1 พจน์แรกก็คือ 1 เราก็แทนเข้าไป 1 r เราหามาได้ยังไง เราก็ หามาได้โดยการเอาตัวหลังไปหารด้วยตัวหน้าครับ อย่างในกรณีนี้ก็เอา 3 r คือ 3 หารด้วย 1 เท่ากับ 3 หรือจะเอาคู่ไหนก็ได้นะครับ คู่นี้ก็ได้ เอา r เท่ากับ 27 หารด้วย 9 ก็ได้นะครับ ก็จะได้ 3 เหมือนกัน เราได้ r มาแล้วก็แทนเข้าไปนะครับ 3 ยกกำลัง n ลบ 1 แค่นี้เองเราก็จะได้ รูปทั่วไปของลำดับนี้มาแล้วนะครับ จากอันนี้ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนิดนึงนะครับ an เท่ากับ 1 คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม เพราะฉะนั้นเราก็เขียน 3 กำลัง n ลบ 1 ทีนี้เอาอันนี้ไปใช้อะไรล่ะ ใช้เมื่อเราต้องการหาพจน์ท้ายๆนะครับ เช่นหาพจน์ที่ 10 นี่พจน์ที่ 1 ใช่ไหมครับ a 1 a 2 a 3 a 4สมมติอยากทราบพจน์ที่ 10 ก็ a 10เท่ากับ เราก็แทนเข้าไป 3 กำลัง 10 ลบ 1 เพราะฉะนั้น a 10ก็เท่ากับ 3 ยกกำลัง 9 แบบนี้นะครับ ก็ได้คำตอบออกมา ส่วนใหญ่ เรื่องลำดับเรขาคณิตก็จะหาพจน์ที่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเลขยกกำลังจะเยอะ ถ้าปกติหามาก็จะติดค่าไว้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องเอาหา 3 ยกกำลัง 9 ก็ได้ ก็มักจะติดไว้แบบนี้ก็ตอบได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาดูโจทย์กันครับ สวัสดีครับ